ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม ที่วางอยู่ตรงนี้ก็ เป็นนาฬิกา Rolex นะครับ รุ่น Milgauss นะครับ หน้าปัดสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งตัว Milgauss ก็จะมีหน้าปัดสามสี น้ำเงินดำขาวนะครับ แต่ว่าน้ำเงิน เทรนด์ของน้ำเทรนด์ของสีน้ำเงินปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เดือนนี้นะ เดือน เดือน เดือนกันยาหรือตุลา อ่ะ ตุลาละกัน ผมทำคลิปวันเดือนตุลา ก็ราคาสูงกว่าสีดำนะครับ แต่ว่าในอนาคตเขาจะเปลี่ยนเป็นเล่นสีอื่นหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าสีน้ำเงินตอนนี้หายากนะครับ ก็เลยเอามาไว้ก่อนสักหนึ่งเรือนนะครับ นี่คือนาฬิกา Rolex milgauss นะครับ รหัสของเขาก็คือ หนึ่งหนึ่งหกสี่ศูนย์ จี วี นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการ์ดนะครับ เดี๋ยวปิดตัวเลขก่อน นี่ หนึ่งหนึ่งหกสี่ศูนย์ จี วี นะครับ หน้าปัดสีน้ำเงิน เข็มสายฟ้าฟาดนะครับ บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของ anti magnetic นะครับ หรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็เลยทำเป็นสัญลักษณ์สายฟ้าฟาดของเข็มวิไปเลย มันจะได้ดูเท่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเข็มวิที่แปลกที่สุด เพราะว่าปกติเข็มวินาฬิกาทั่วไปเนี่ยจะเป็นเข็มตรงๆ อันนี้เป็นสายฟ้าฟาด เห็นไหมครับ สวยงามตัดกันดีนะครับ กับหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับ จุดเด่นของ Rolex milgauss นะครับ ก็คือว่า Milgauss เนี่ย เอ่อ เขาทำมาเพื่อการคลื่นแม่เหล็กนะครับ ที่ หนึ่งพัน เกาส์นะครับ ซึ่งนาฬิกายี่ห้ออื่นเนี่ยยังไม่มีใครทำได้นะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หรือ ห้าสี่ หรือ ห้าห้า ประมาณเนี้ยนะครับ ยังไม่มีใครทำได้ตอนนั้นก็คือ Rolex ได้คิดค้นขึ้นมาทำก่อนนะครับผม คือสมัยนั้นเนี่ยก็คงจะ เอ่อ เป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆแล้วนะครับ อันนี้เราต้อง ต้องย้อนกลับไปนะครับผม ก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆนะครับ ตัวเรือนกับสายผลิตจาก stainless steel นะครับผม ก็คุณภาพของ stainless steel ก็ เก้าศูนย์สี่ แอล นะครับ ก็คุณภาพที่ Rolex เนี่ย เลือก stainless มาคุณภาพที่น่าจะ top ที่สุดแล้วนะครับ ให้กับ บรรดาลูกค้าแฟนคลับของเขาเนี่ยนะครับ ได้ใช้ของดีกันไปเลยนะครับ อันนี้คือ Rolex นะครับผม ขอบต่างๆที่ส, สลักอยู่ตรงขอบตรงนี้นะครับ จะมีรหัส serial number อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่า serial number เนี่ยจะอยู่ที่ หกนาฬิกาซึ่งผมปิด serial number ไว้นะฮะ ก็คือใช้นิ้วปิดนี่แหละ เห็นไหมครับ ขอบมันจะแบบจะพิมพ์คำว่า Rolex Rolex ไปเรื่อยๆเลย แต่ว่าตรงหกนาฬิกาจะมี serial number ไว้นะครับ เพื่อทำให้การ์ดกับตัวเรือนนั้นเนี่ยมันตรงกันนะครับ ก็จะได้รู้ว่าโอเคใบประกันอันนี้ออกวันที่ตัวนี้เดือนนี้ปีนี้ตรงกับนาฬิกาของคุณหรือไม่นะครับ ก็เอาไว้เช็คกันได้นะครับผม ก็นี่คือ Rolex milgauss สีหายากราคาป้ายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย ราคาจากช็อปนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ซื้อขายกันเนี่ยพรีเมียมกันทั้งนั้นนะครับ ไม่เคยได้ราคาช็อปจนกว่าคุณจะเป็นลูกค้า วี วี ไอ พี คุณก็จะได้ราคานั้นนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราเราพูดถึงปัจจุบันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับใช้รหัสเครื่องว่า สามหนึ่งสามหนึ่ง นะครับ ก็สำรองพลังงานทั้งหมด สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ หนึ่งร้อย เมตร มาพร้อมกับกระจกซัฟไฟร์กันรอยขีดข่วนนะครับ เป็นนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ ใส่แล้วดูดูรวยดูเท่นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากจะลงทุนนาฬิกานี้ผมคงบอกไม่ได้ว่าตัวไหนจะขึ้นตัวไหนจะลงนะครับ ก็ต้องลองศึกษาดูนะครับ นี่คือนาฬิกา Rolex นะครับ ที่เป็นที่นิยมและหายากมากๆนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นข้อให้ดู เป็นไงครับ สวยงามไหม คือตัว Milgauss เนี่ยเขาจะไม่มีขอบ bezel ที่แบบหมุนได้นะครับ มันก็จะเป็นขอบเรียบเป็นขอบสแตนเลสเรียบๆเลยนะครับ ไม่มีลูกเล่นอะไรเลย ไม่มีวันที่ด้วยซ้ำนะครับ บอกเวลาได้อย่างเดียวนะครับ สายของเขาเนี่ยข้อกลางขัดเงานะครับ มันก็ทำให้ดูหรูหรา luxury ขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นขัดด้านนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบขัดด้านมากกว่ามันดูสปอร์ตดี ขัดเงามันดูหรูไปนิดนึง สำหรับผมนะครับ ส่วนบานพับนะครับ ก็จะต่างกับ ตัวอื่นพวก Submariner นะครับ เพราะว่า ของอย่างพวก Submariner หรือว่า จี เอ็ม ที เนี่ยเขาจะงัดตรงนี้ปุ๊บออกมาอันหนึ่งแล้วก็ค่อยงัดอีกทีหนึ่งก็เป็นสองงัดนะครับ อันนี้ งัดออกมาครั้งเดียวเลย นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง นะครับผม สวยงามจริงๆนะครับ ตัวเรือนก็ขนาดความกว้าง diameter ของเขาก็ สี่สิบ มิล นะครับผม ส่วนความหนาเดี๋ยวเรา วัดดูก่อน หนาอยู่มา สิบสาม มิล นะครับ ประมาณ สิบสาม มิลนะครับ ฝาหลังก็เป็นฝาทึบไม่ได้โชว์กลไกนะครับ Rolex มักจะไม่โชว์กลไกเครื่องนะครับผม จะไม่เหมือนพวกยี่ห้อ Patek หรือว่า เอ พี เขาจะโชว์นะครับ แล้วก็จะสลักว่า Milgauss นะครับผม การขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้า Milgauss มิลเนี่ยแปลว่า หนึ่งพัน เกาก็เป็นหน่วย วัดของเขานะครับ แล้วก็สลัก Rolex Oyster นะครับ พูดถึงการขัดตัวเรือนนะครับ สายและตัวเรือน สวยงามจริงๆ คือผมก็ปกติผมก็จับแต่นาฬิกาไซโก้นะครับ พอมาจับ Rolex แล้วรู้สึกว่ามันคุณภาพมันดีมากนะครับ แต่ยังไม่เคยจับของ Grand Seiko นะครับ Grand Seiko เขาบอกว่า เจ๋งมากๆเรื่องการขัดของสายอะไรเงี้ย แต่ผมยังไม่เคยจับเลย ยังไม่มีบุญได้จับเลย อยากจะมีบุญกับเขาสักสักครั้งหนึ่งนะครับ อันเนี้ยข้อสายเนี่ยก็จะถูกตัดออกจาก ช็อปนะครับ ออกมาหนึ่งข้อนะครับ แต่ว่าเป็นของใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครแบบ สนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ